ขุมทรัพย์ 4,000 ล้าน ‘มาดามแป้ง รวยระดับมหาเศรษฐี เชื่อว่านาทีนี้น้อยคนนักที่ไม่รู้จักกับผู้หญิงแห่งยุคอย่าง ‘มาดามแป้ง หรือนวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการที่ปัจจุบันกลับมาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทยอีกครั้ง แต่หนนี้มารับบทในหน้าที่สื่อผู้จัดการทีมฟุตบอลชายชุดใหญ่และชุด U23 หลังจากก่อนหน้าเคยทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงประสบความสำเร็จมาแล้ว และนำทีมฟุตบอลไปถึงโลกได้ถึง2ครั้ง2คราด้วยกัน ที่ประเทศแคนาดาในปี 2015 และปี 2019 ที่ประเทศฝรั่งเศส ที่สามารถพาทีมชาติไปคว้าแชมป์ซูซูกิคัพมาครองได้สำเร็จ ซึ่ง ‘มาดามแป้งเป็นที่รู้จักและปรากฏตามข่าวว่าเป็นเจ้าของเครื่องประดับอัญมณีเพชรในช่วงต้นปี 2564 ‘มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนั้นถือครองทรัพย์สินกว่า 4,651 ล้าน เฉพาะเครื่องประดับพันล้านนาฬิกาหรู 107 เรือน กระเป๋าแบรนด์เนม 240 ใบ 152 ล้าน สุภาพสตรีรายนี้เป็นเจ้าของเครื่องประดับอัญมณีเพชร 305 รายการ สำหรับ ‘มาดามแป้งเป็นที่รู้จักและได้รับความสนใจจากสังคม เมื่อครั้งรับบทผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย โดยนำทัพเข้าสู่ชบาแก้ว และเข้าสู่เกมการแข่งขันฟุตบอลหญิงโลกได้สำเร็จ ซึ่งในตอนนั้นนับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยก็เลยว่าได้ ปัจจุบัน ‘มาดามแป้งนั้นมีหลายหน้าที่และหลายบทบาท โดยเป็นกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันภัย จำกัดมหาชน กงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรกิตติมศักดิ์ประจำบริษัทสยามไบโอโซเอน จำกัด และประธานสโมสรการท่าเรือ FC